สวัสดีครับ นี่คือ insight News พร้อมใจฟาดหัวหน้างาน ส่องคอมเมนต์เหล่าคนบันเทิง ฟาดหัวหน้าห้ามพนักงานลาดูใจคุณแม่ กลายเป็นประเด็นที่สังคมติดตามความคืบหน้าอย่างมาก เมื่อมีสาวพนักงานปล่อยแชทวันที่ลาหัวหน้าเพื่อขอไปดูใจแม่ แต่กลับโดนปฏิเสธไม่ให้ลา ต้องไปทำงาน ถ้าไม่มาก็ให้ลาออก จนสุดท้ายคุณแม่เสียชีวิต และโดนให้ไปเขียนใบลาออก ท่ามกลางกระแสโลกออนไลน์ถล่มหัวหน้างานคนนี้ เหล่าคนบันเทิงก็ได้เคลื่อนไหวฟาดยับเช่นกัน อย่างบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีบอกว่า หัวหน้างานแบบนี้เสียชื่อไปถึงบริษัทที่อยู่นะคะ ว่ามีนโยบายยังไง เน้นกฎระเบียบจนไร้มนุษยธรรม อันนี้เกินไปนะ ฝนมาริสา เจ้าของตำแหน่ง Miss Thailand World 2023 บอกว่าแย่มาก วู้ดดี้วุฒิธร มิลินทจินดาบอกว่า เมื่อกี้กดอีโมจิผิดขอโทษทีทุกคน พูดเลยละกัน น้องควรลาออก และไปร่วมงานกับคนที่มีหัวใจ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ตั้มวราวุธโพยิ้ม หรือตั้มเดอะสตาร์บอกว่า หัวหน้าเขามีแม่ไหมอะ เออัญชลี หัสดีวิจิตรบอกว่า พี่กบนี่คือมนุษย์หรือเปล่าคะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ